วันนี้หน่วยกำจัดหญ้าเคลื่อนที่ของเรา ได้ย้ายมา ตรงทำเลนี้นะคะ ดูซิว่าจะใช้เวลาในการกำจัดหญ้า นานแค่ไหน ฝั่งตรงนู้นได้ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะ หญ้าหายไปเยอะเลย ดูซิว่าวันนี้ จะทำงานได้ดีเหมือนเมื่อวานไหม ตั้งหน้าตั้งตากำจัดหญ้าค่ะ เห็นไหม มันต้องแบบนี้นะคะ จำกัดเป็นวง ไม่งั้นเนี่ยเลือกกินค่ะ หญ้าไม่หมดสักที มาทางนี้หน่อยสิ ไอ้กิ๊บกิ๊บ กิ๊บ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  ไม่สนใจกันเลย ดูไปค่ะ โอ้ยหิวน้ำไหม อากาศสบายๆตอนเช้าค่ะ <laughs> ตื่นเต้น เอาละเอาละ คึกคักจังเลย มาจิบน้ำก่อน เฮ้ยเพิ่งสังเกตตอนนี้มันจะโตเท่าพี่มันแล้วนะเนี่ย เผลอแป๊บเดียวเอง ลูกห่านจีนนี่น่าจะ2 เดือนกว่านะคะ แต่ลูกห่าน โทเลานี่ยังน่าจะเดือนกว่าๆ โตเร็วแฮะ ถึงเดือนหรือยังนะ ลืมเช็คเลย เอ้ยดูปีกเขาสิเขาตื่นเต้น โอ้ยลูก ระวังระวัง โอ้ต้องขนาดนี้ใช่ไหม คึกคัก มาทางนี้เร็ว กิ๊บกิ๊บ มาแล้วมาแล้ว โอ้ย หนูมาแล้วหนูมาแล้ว อร่อยจังเลยใช่ไหม นะ มาพักผ่อนจิบน้ำกัน กลับมาแล้ว โอ้ดูสิคะ อร่อยอร่อย วันนี้คงจะ ดูสิโอ้ยตายละ น่ารัก <laughs> ย่างติดปากอยู่เลยลูก พรุ่งนี้โตมาเดี๋ยวเขาก็ลืมเราละ ช่วงนี้เฉยๆค่ะเขายังโอเคกับเราอยู่ โตมาเนี่ย ก็ไปติดสาวแล้วก็ไปเลย ดูสิดูสิความ ตื่นเต้น อุ้ย ดูความร้าย มันคิดว่ามันตัวเล็กผอมใช่ไหมบินได้ ไม่น่าเชื่อแฮะเจ้านี่มันจะโดด เฮ้ยมันร้ายเว้ย อ๋อ จะไปเล็มอะไรที่ปูน ทำอะไรอีกจะทำอะไรอีกเจ้านั่นจะทำอะไรอีก ดูสิ วันนี้เขาว่าอากาศจะร้อนนะคะลา อาจจะเอาน้ำมาให้พวกนี้เล่น อาจจะนะปกติไม่อยากจะเอาน้ำให้พวกนี้เท่าไหร่ ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเลยนะกลัวค่ะกลัวเล่นน้ำแล้วมัน จะติดน้ำอ่ะไปไปไปเอาเต็มที่ลูก กลับมาก่อน พอยังไง จิบน้ำก่อน เบื่อจริงๆกำลัง มีความสุขกับเจ้าห่านน้อยแล้วมีเสียงซาวแท็กติดมาเนี่ยเอ้ย ใช่ไหมมาลูกมาเร็ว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  <laughs> คึกแฮะคึกจังเลย ยังไม่รู้ตัวอีก มาทางนี้เร็ว โอ้ย กิ๊บ กิ๊บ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  โอ้วันนี้นี่ รู้สึกนี่จะ มีความสุขกับการเล็มหญ้าจริงๆโอเคค่ะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าทำคลิปใหม่ไว้เจอกัน